นี่ได้มาถึงสถานีรถไฟแล้วพี่น้องเอ้ย มาไม่ทัน <laughs> ใส่ต้องไปอีก 15 นาที อีก 15 นาที <sighs> อันนี้มัน ไปได้หรือเปล่าวะ โอ้ย เมื่อกี้ก็ไม่ไป <laughs> มึงให้กูกดซะเลย <laughs> ว่าสิไปไหมไม่ทันพี่น้องเอ้ย ต้องรออีกคันหน้า ดีแล้วแหละ คนก็ไม่เยอะนะคันนี้ สงสัยต้องรออีกประมาณ 14 นาที โอ้ย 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 คาแต่เบิ่งโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย บ่กดลงป้าย รถเมล์บ่จอดป้ายนะ ไปจอดป้ายหน้าพุ้น หามันย่างไกลเด้พี่น้อง บรรยากาศสถานีรถไฟบ้านข้อยพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสถานีรถไฟ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สถานีรถไฟบ้านข้อยพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย รอรถไฟต่อละพี่น้องเอ้ย การเดินทางเฮ็ดงานข้อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้สำบายเด้อ สะใภ้สวีเดนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีรถส่วนตรงส่วนตัวเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งรถ แต่ว่ามันก็สำบาย บ่ต้องขับเองนี่นะพี่น้องเอ้ย สำบายหม่องเดียว ถ้าอีกประมาณ 15 นาทีรถมา คือเป็นฝนสิตกแล้วพี่น้อง คือครึ้มๆ นะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ 12 นาทีมา รอไป รอไปพี่น้องเอ้ย รอรถไฟ ถ้าเป็นภาษาบ้านนี้เขาเอิ้น Pendeltåg รถไฟ Pendeltåg พี่น้อง อันนี้ก็เขาจ่ายเป็นบัตรแนวนี้พี่น้อง นี่คือบัตรรายเดือนพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งก็ประมาณ 800 เท่าไหร่วะ 890 โครนพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันเป็นภาษาไทย ข้อยจ่ายรายเดือนพี่น้องเอ้ย ซื้อบัตรรายเดือน ไปได้ทุกรถ รถใต้ดิน รถไฟ รถอันนี้ไปได้หมดพี่น้อง แต่ว่านอกเขตไปบ่ได้พี่น้อง นอกเขตมันสิมีบัตรเหลืองพี่น้อง คันไปแถว อุ้ย นอกเมือง ไปได้อยู่แถวในเมือง ต่อกันได้ ขึ้นรถเมล์ ต่อรถไฟพี่น้อง แต่ว่าต่อแท็กซี่บ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> คนละกรณี <laughs> คนละกรณี ไปไม่ได้ ต้องจ่ายต่างหากพี่น้องเอ้ย มันจะไปได้รถไฟ รถเมล์ รถไฟฟ้าใต้ดิน รถคันเล็ก เขาเอิ้นรถอิหยัง รถสโปงวัง รถวังเล็กๆ มันไปได้ สามต่อ สี่ต่อพี่น้อง บัตรรายเดือน รอรถไฟชิวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ อากาศก็เย็นนะพี่น้อง วันนี้ก็อากาศเย็น นี่รถไฟ อันนี้รถไฟเข้าอู่พี่น้องเอ้ย สถานีสงสัยเอาเข้าอู่ เอาเข้าอู่ไปซ่อมหรือเปล่า นี่ก็เป็นอู่รถไฟพี่น้องเอ้ย หมายเลข สงสัยจะไปซ่อมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอู่ซ่อม อู่รถไฟพี่น้อง หมายเลข อู่ เขาเอารถจอดพี่น้อง สงสัยสิเอารถไฟไปซ่อมพี่น้อง นี่รถไฟบ้านข่อยพี่น้อง นี่สงสัยเอาไปล้าง มันก็บ่ยาวปานใด ก็คือรถไฟบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ยาวปานใดเด้ ก็มีจักวังวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 10 11 วังนี่แหละพี่น้อง 11 โบกี้นี่แหละพี่น้อง ประมาณนะพี่น้อง รถไฟก็ได้ บ่ได้ใหญ่โตเด้